สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อลาวันเบี้ยไทยสงฆ์นะคะ
เจ้า ชื่อลำไพสมพมิตรเจ้า
ค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพียงดินสันป่าเปาค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำ
อ่า ดองปืนนกไส้เจ้า
ผักดองปืนนกไส้ค่ะ ที่จริงตัวเนี้ยจริงๆแล้วชาวบ้านเราจะเข้าใจว่ามันคือวัชพืช แต่จริงๆมันสามารถที่จะนำมาประกอบอาหารได้ภายใต้งานวิจัยที่เราเคยทำร่วมกันกับอาจารย์แอนอาจารย์โทนี่เนาะ เปิ้นให้เราเรียนรู้ที่จะรู้จักวัชพืชที่มันมีอยู่ในสวนเรารอบบ้านเราแล้วก็อันไหนพ่องที่มันกินได้กินบ่ได้ ภายใต้ความเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีวัชพืช เราก็เลยค้นพบว่าไอ้ตัวปืนนกไส้เนี่ยเราสามารถที่จะนำมาแปรรูปหรือว่านำมาประกอบอาหารได้ วันนี้เราก็เลยได้เชฟ ประจำกลุ่มคือป้าลำไพนะเจ้าเปิ้นจะมาสาธิตวิธีการทำผักดองปืนนกไส้
หลังจากเราล้างผักปืนนกไส้แล้วนะเจ้า เราก็จะเอามาใส่ชามนะเจ้า เพื่อที่ว่าเราจะได้นวดเกลือนะเจ้า คือมัน สลดนะเจ้า แล้วเราถึงจะเอาไปดองได้นะเจ้า วัตถุดิบมันก็จะมี มีน้ำเปล่าเจ้า แล้วก็มีข้าวเหนียว แล้วก็มีเกลือนะเจ้า แล้วก็มีน้ำซาวข้าวนะเจ้า ขั้นตอนแรกนะเจ้า เขาก็เอาเกลือเข้ามาคลุก ผักก่อนนะเจ้า อันนี้ปริมาณนี่กะเอานะเจ้า คือผักมันสลดว่านะเจ้า เค็มบ่เป็นอย่างเจ้า เพราะว่ากำเดียวเราจะต้องได้ไปล้างออกอยู่นะเจ้า ล้างเอาเกลือ แล้วก็ล้างเอาน้ำ เอ่อเปิ้นฮ้องว่าน้ำขมน้ำเฮากั้นไปแล้วมันจะเป็นสีดำนะเจ้า มันจะมีกลิ่นเจ้า กลิ่นมันก็จะฉุนจะแห้งหน่อยนะเจ้า อันนี้เอาเติมน้ำไปหน่อยเจ้า เพื่อที่ว่าเราจะได้ คั้นง่ายหน่อยนะเจ้า หลังจากผักมันสลดแล้วนะเจ้า เราจะรอให้มัน อ่า เป็นฮ้องว่าหยัง ให้มันยมสักกำนะเจ้า เห็นสักกำเราค่อยมาคั้นต่อนะเจ้า เดี๋ยวรอให้มัน สลดกันนะเจ้า
เขามีอะไร มีมี มาไว้ล็อกกับ พี วี ซี อืม ที่แบบ นี่จากกันเที่ยง ผมใช้อยู่
นี่เจ้ามันนั่น อ่า หลังจากเรากั้นเอาน้ำดำๆมันออกกันนะเจ้า แล้วเราถึงมาล้าง ล้างนี่เราล้างหลายน้ำหน่อยนะเจ้า เอาจนน้ำมัน สีจางลงนะเจ้า เพื่อที่จะลดความขมแล้วก็ลดกลิ่นด้วยนะเจ้า เพราะว่าผักนี่มันมีกลิ่นเจ้า หลังจากนั้นเราก็จะถึงขั้นตอนดองแล้วนะเจ้า เราก็จะเอาน้ำซาวเข้านะเจ้า ใส่เข้าไปให้มันจนท่วมผักนะเจ้า แล้วเราก็จะใส่เกลือนะเจ้า เกลือนี่ก็เราก็ ใส่ไปตวยเราก็จิ้มไปตวยนะเจ้า ให้มันออกรสเค็มน้อยๆนี่นะเจ้า เดี๋ยวเราจะลอง คนก่อนนะเจ้า ที่เรา ให้มันเค็มออกเค็มน้อยๆนี่เพราะว่าเผื่อผัก อ่าน้ำมันจะออกมา ต่อไปนี่เราก็จะเอาข้าวนึ่งนะเจ้า อ่า คล้ายๆแบบว่าแป้งหัวเชื้อให้มัน ให้รสชาติมันเปรี้ยวเร็วนะเจ้า อันนี้ก็ประมาณสักสามคืนนี่ก็กินได้แล้วนะเจ้า เสร็จแล้วเราก็ อ่าเก็บใส่ภาชนะที่เป็นขวดนี่นะเจ้ามีฝาปิด แล้วก็ปิดฝานะเจ้า ถ้าให้กินเร็วก็เอาไปตากแดดเจ้า <laughs> เสร็จแล้วเจ้า หลังจากเขาดองเสร็จได้ประมาณได้สักสี่วันนะเจ้า ก็จะเป็นเจอี้นะเจ้า สามารถเอาไปทำอาหารได้นะเจ้า อ่า เอาไปยำเจ้า เอาไปยำเหมือนอ่าผักกาดดองบ้านเฮานะเจ้า แล้วก็จะเอาไปยำเหมือนผักกุม